วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับการติวอุปมาอุปไมยเป็นครั้งที่ 5 ครับนักเรียนก็ 1 2 3 4 เนาะนักเรียนน่าจะดูกันหมดแล้วและน่าจะติดตามครูทันก็อย่างที่ครูบอกนักเรียน อุปมาอุปไมยความยากมันก็ไม่มากครับนักเรียนแต่ว่าประเด็นคือเราต้องรู้ว่ามันเป็นอุปมาอุปไมยในลักษณะความสัมพันธ์แบบใด ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบใดเราก็จะพอหาช้อยก็คือตัวเลือกที่มันตรงกับโจทย์ได้ใช่ไหมครับ แต่หากนักเรียนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอุปมาอุปไมยนั้นมีความสัมพันธ์แบบใดบ้าง นักเรียนก็จะเดาไม่ถูกประมาณนั้นครับเนี่ยเอาเป็นว่าสิ่งที่ครูสอนคือ เหมือนกับต้นแบบให้นักเรียนทราบว่าอุปมาอุปไมยมันมีประมาณกี่แบบและแต่ละแบบมันหน้าตาเป็นอย่างไร พอนักเรียนรู้ก็เอาไปวิเคราะห์ข้อสอบก็จะทำข้อสอบได้แม่นยำและถูกต้องมากขึ้น10คะแนนครับยิ่งเก็บได้มากโอกาสสอบผ่านก็มีสูงประมาณนี้นะครับนักเรียน มาเริ่มกันครับวันนี้เป็นครั้งที่5ครับเป็นเรื่องอุปมาอุปไมยในด้าน ความหมายครับเป็นความสัมพันธ์ด้านความหมายของคำเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าความหมายของคำคืออะไร อุปมาอุปไมยในลักษณะของความหมายของคำนั้นมันก็คือ ลักษณะที่เราใช้ความสัมพันธ์โดยการเน้นความหมายครับ เน้นความหมายของคำ ความหมายมีแบบใดบ้างความหมายมี2แบบก็คือความหมายที่เหมือนกับความหมายที่มันตรงข้ามเหมือนกันก็คือขนานกันเป็นความหมายไปในทางเดียวกัน พูดง่ายๆคือความหมายชนิดแรกเป็นความหมายทางเดียวกันกับความหมายชนิด2เป็นความหมายตรงข้ามกันเลยทันไหมครับเรียนแบบนั้น เราใช้ลักษณะของความหมายมาวิเคราะห์หาความสัมพันธ์สุดท้ายเราก็จะได้คำตอบออกมา ทันไหมครับต่อมาเนี่ย ข้อสอบลักษณะนี้ถ้าพูดง่ายๆคือออกบ่อยนะเนี่ยในลักษณะของความหมายเนี่ยครับออกบ่อยและพูดง่ายๆคือ ใช้คำว่าค่อนข้างแล้วกันเนาะค่อนข้างง่ายง่ายกว่าแบบสถานที่ใช่ไหมครับ ง่ายกว่าแบบลักษณะนาม ประมาณนั้นครับก็คือง่ายกว่า ดังนั้นนักเรียนก็ควรรู้หลักการทำและนักเรียนจะทำข้อสอบลักษณะนี้ได้ครับโอเคนะครับ ไปดูกันครับนักเรียน ก่อนอื่นครับครูสอนอุปมาอุปไมยไว้แยก playlist ให้นักเรียนเลยนะนักเรียนกด playlist ครับแล้วก็มามองที่อุปมาอุปไมย จริงๆนะตอนนี้ครูสอนไป4แล้วเนาะอันนี้ครูแค่ copy ภาพเก่ามาโอเคนะครับเข้าไปดูได้ และแนะนำให้กด Subscribe ให้ครูครับเรียนกด Subscribe หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกดติดตามไว้นักเรียนจะไม่พลาดคลิปอัปเดตของครูเลยครับนักเรียนโอเคนะ ส่วนการเรียนครับเรียนฟรีๆครับเรียนไม่มีการเสียตังค์อะไรทั้งนั้นแต่หากนักเรียนอยากจะช่วยครูวันใดที่นักเรียนเห็นโฆษณามันขึ้นอยู่ในช่อง YouTube ของครูครับมันขึ้นไม่เยอะหรอกเนี่ยมันขึ้นน้อยถ้าเรียนเห็นมันขึ้นก็ไม่ต้องกดข้ามก็มันก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของครูก็แค่นั้นครับเนี่ยไม่ได้รายได้เยอะหรอกครับแต่ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นนักเรียนไม่กดข้ามครูก็ได้รายได้ตรงนั้นโอเคนะครับแค่นั้นเองครับส่วนการเรียนก็เรียนแบบฟรีๆไปเริ่มกันครับนักเรียนหน้าตาประมาณนี้ครับความหมายของคำ มาดูอันนี้ก่อนนักเรียนด้านล่างเห็นไหมครับ ครูแอบใบ้มาว่า ครูแอบใบ้มาว่าเป็นความหมายของคำที่เป็นลักษณะของความหมายเหมือนกัน เหมือนกันแปลว่า เป็นไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนก่อนนะอันนี้ครูทำมาสอนใช่ไหมครับมันก็เลยมีคำใบ้อยู่ด้านล่างใช่ไหมนี่คือคำใบ้ด้านล่างแต่จริงๆแล้วเวลาสอบจริงอ่ะคำใบ้ตรงนี้จะไม่มี ครูใบ้เนี่ยครับจริงๆมันจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ครูเขียนมาเพื่อสอนนักเรียนเฉยๆว่าครูใบ้ว่ามันเป็นความหมายที่เหมือนกันนะลองคิดซิใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเวลาสอบจริงนักเรียนมีหน้าที่ต้องวิเคราะห์เองว่ามันเป็นสถานที่เป็นหน้าที่เป็นลักษณะนามเป็น ความหมายของคำใช่ไหมครับอะไรประมาณนั้นนักเรียนมีหน้าที่ต้องวิเคราะห์เป็นที่อยู่อาศัยแล้วแต่ นะครับ แต่นี่ครูใบ้เฉยๆเพื่อความสนุก มาดูกันเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโจทย์บอกว่าดีคู่กับขาวใช่ไหมครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าดีคู่กับขาวแน่นอนครับถ้านักเรียนนึกเล่นๆ ความดีมันก็จะแนวสีขาวใช่ไหมครับ ด้านไว้ใช่ไหม ส่วนความชั่วเนี่ยความชั่วก็จะเป็นด้าน dark side ใช่ไหมครับประมาณนี้ นี่แหละนักเรียนสิ่งนี้ดีคู่กับขาวนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าความหมายมันเป็นไปในทางเดียวกันใช่ไหม ก็คือความดีแน่นอน มันก็ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมครับความชั่วนักเรียนคิดว่าเป็นสีอะไรครับมันก็ต้องเป็นสีดำ เพื่อให้เป็นในทางทิศเดียวกัน มาดูคำตอบคำตอบจะหลอกนักเรียนได้ไม่เยอะหรอกครับมาดูเล่นๆนักเรียน ร้ายนี่ก็ไม่น่าใช่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครไม่เคยรู้หลักการคิดมาก่อนก็อาจจะคิดว่าใช่ชั่วร้ายใช่ไหมอะไรประมาณนี้จริงๆไม่ใช่นะสังเกตครับครูให้ข้อสังเกตเขาใช้คำว่าดีแล้วคู่กับสีที่มันเป็นสีขาวตรงนี้คือสีใช่ไหมครับ ดูเล่นๆมันจะสัมพันธ์กัน ข้ามไปได้ครับอันนี้สีต่อไปเขาใช้ความชั่ว ครูให้สีนี้นะ ความชั่ว นักเรียนก็ต้องคำนึงถึงเป็นคู่สีเหมือนกันใช่ไหมครับครูพูดนี้เข้าใจเนาะ ดีเป็นสีขาวดังนั้นชั่วก็ควรเป็นสีอะไรครับให้ไปในทางเดียวกันชั่วควรเป็นสีดำ เห็นไหมดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ดีคู่กับขาวชั่วก็คู่กับ ดำ คำตอบต้องเป็นดำ ครูครับทำไมไม่ตอบมืดคำตอบง่ายเนี่ยถ้าใครไม่รู้มาก่อนจะตอบผิดตอบมืดไม่ได้เพราะมืด ไม่ถือว่าเป็นสีใช่ไหมครับมืดไม่ใช่สี สีมันคือสีดำสีขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำที่เป็นสีอ่ะมันคือข้อนี้ ใช่ไหมครับก็เลยต้องเลือกอันนี้ ทำไมเอาสว่างไม่ได้ใช่ไหมครับครูเพราะว่าข้อนี้เขาอย่างที่บอกครับมันไม่ใช่สี ก็แค่นั้นครับ ได้เนาะ ก็หลอกนักเรียนได้ไม่เยอะหรอกถ้านักเรียนวิเคราะห์ ที่โจทย์ได้ถ้านักเรียนเห็นโจทย์นักเรียนวิเคราะห์เป็นนักเรียนจะรู้เลยว่าช้อยมันตลกยังไงนักเรียนก็กาได้ถูกไหมครับ อันนี้ทันครูเนาะเนี่ยครูทำไมข้อนี้มันเป็นความหมายเดียวกัน นักเรียนดูอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าความดีเนี่ยเปรียบเสมือนสีขาวใช่ไหมครับก็คู่กันไงดีคู่กับขาว ดังนั้นความชั่วก็จะเปรียบเสมือนสีดำนี่ไงอุปมาอุปไมยคือการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ ดีคู่กับขาวชั่วก็คู่กับดำถูกไหมครับประมาณนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าคนใส่เสื้อสีดำแล้วเป็นคนชั่วนะไม่ใช่เขาเปรียบเทียบเฉยๆว่าประมาณว่าสีขาวเป็นตัวแทนของความดีนะสีดำก็เป็นตัวแทนของ dark side นิดหน่อย ทันไหมครับเนี่ย และถ้านักเรียนสังเกตเห็นคำๆครับ นักเรียนจะมองว่าจริงๆมันก็เชื่อมโยงกันไปด้านหลังใช่ไหมแบบนี้ นี่คือสีใช่ไหมครับ มันก็ต้องอุปมาอุปไมยหากนักเรียนมองในมุมกว้างมันก็จะมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดนั่นแหละ ใช่ไหมครับ ความดีความชั่วก็สีขาวสีดำได้นะครับแบบนี้เราเรียกอุปมาอุปไมยในชนิดที่เรียกว่าเป็น ความหมายเหมือนกัน เหมือนกันแปลว่าไปในทางเดียวกันทันไหมครับ ไปดูต่อ เขาใช้สีนักเรียนก็ต้องใช้สีใช้สีเป็นตัวแทนของความดีความชั่วดีสีขาวชั่วต้องเป็นสีดำดังนั้นคำตอบต้องกาดำใช่ไหมครับ ต่อไปมาดูต่อคราวนี้เหมือนกัน แต่คราวนี้ใช้สีเป็นคู่เลยนะดูนะครับ อันนี้ครูใบ้เนาะเป็นความหมายตรงข้ามแต่จริงๆเวลาสอบจริงไม่มีใครใบ้ให้เราเนาะ สีเขาใช้สีทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย ดำ คู่กับขาวแสดงว่านักเรียนแอบเห็นแล้วนี่คือสี แต่มันเป็นความหมายที่ไม่ได้ไปทางเดียวกันขาวสลับดำเลยตรงข้ามกันเห็น ดังนั้นโจทย์ใช่ไหมครับโจทย์มันเป็นตรงข้ามนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์ช้อยให้มีความสัมพันธ์กับโจทย์แสดงว่าช้อยก็ต้องเป็นแนวตรงข้ามด้วยถึง มันจะ มีความถูกต้องตรงกับโจทย์ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับนักเรียนวิเคราะห์โจทย์ออกแล้วอ๋อมันเป็นความหมายด้านตรงข้ามดังนั้นช้อยมันก็ต้องเป็นตรงข้ามเหมือนกันถ้าอันไหนไม่ใช่ตรงข้ามตัดทิ้งอะไรมาดูครับ อันนี้ตัดทิ้งใช่ไหม ความมืดคู่กับกลางคืนอันเนี้ยมันเป็นความหมายเดียวกันไปในทางเดียวกันครูสอนนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ชัดเนาะ ต่อไปกลางคืนนักเรียนกลางคืนมันไม่ควรคู่กับดวงจันทร์เนาะจริงๆมันก็คู่กับดวงจันทร์ได้แต่มันไม่น่าจะใช่ความหมายในลักษณะเดียวกันถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วกลางคืนเราก็พบดวงจันทร์ได้นะมันเป็นไปในทางเดียวกัน ถูกไหมครับ กลางวันเราก็พบแสงแดดได้นะเห็นไหมครับมันเป็นไปในทางเดียวกัน ใช่ไหมครับ ชัดเจนเนาะดังนั้นสิ่งที่นักเรียนเลือกก็คืออะไรครับคำตอบถูกต้องคือกลางคืนมันคู่กับกลางวันนั่นเอง หรือถ้าพูดง่ายๆคือ กลางคืนก็คือตัวแทนของสีดำใช่ไหมครับกลางวันคือตัวแทนของสีขาวแต่มันเป็นตัวแทนของความหมายที่ตรงข้ามทันไหมครับเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเขาให้คู่ดำขาวตรงข้ามกันมา เราก็ต้องเลือกกลางคืนกับกลางวันซึ่งมันตรงข้าม ส่วนกลางวันกับแสงแดดมันไม่ตรงข้ามเลือกไม่ได้กลางคืนกับดวงจันทร์มันก็ไม่ตรงข้ามเลือกไม่ได้ใช่ไหมครับความมืดกับกลางคืนก็เลือกไม่ได้ก็เลยต้องเลือกกลางคืนกับกลางวันเพราะเป็นตรงข้าม ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นโจทย์ในลักษณะที่เป็นความหมายหน้าที่ของนักเรียนคือดูโจทย์ว่าโจทย์มันเป็นความหมายเหมือนกันหรือความหมายตรงกันข้ามกันมีแค่นี้แหละนักเรียนไม่เหมือนก็ตรงข้ามเลยเหมือนคือไปทางเดียวกันเดินไปด้วยกันแต่ตรงข้ามก็คือสลับขั้วเลยขั้วบวกขั้วลบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับดังนั้นหน้าที่นักเรียนมองว่าโจทย์มันความหมายเหมือนหรือความหมายต่างจากนั้นไปเลือกช้อยที่มันเป็นความหมายเหมือน หรือความหมายต่างที่สัมพันธ์กับโจทย์แค่นั้นเข้าใจหลักการไหมครับเป็นไงบ้างถ้าเรียนไม่เรียนมาก่อนนักเรียนก็จะงงว่ามันหมายถึงอะไรใช่ไหมครับ นักเรียนครับสิ่งที่ครูสอนคือรูปแบบของอุปมาอุปไมยเมื่อนักเรียนรู้รูปแบบนักเรียนจะวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบได้อย่างเช่นข้อนี้เราวิเคราะห์โจทย์ว่ามันเป็นลักษณะตรงข้ามช้อยก็ต้องเป็นตรงข้ามยังไงเราก็กาถูก ทันนะ ไปดูต่อ นี่ครูใบ้มาว่าเป็นความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับนักเรียนรู้ได้ไงว่าความหมายเหมือนกันดูตรงนี้ คู่นี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่ากลางวันมันคู่กับความสว่างแน่นอนกลางวันมันมีดวงอาทิตย์ไงมันสว่างแน่นอนสว่างจ้าเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นนักเรียนจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นความหมายเหมือนหรือความหมายในทางทิศเดียวกัน เป็นไปในทางเดียวกันซ้ายซ้ายขวาขวาแล้วแต่ถูกไหมครับแต่จะไม่ใช่ขวาซ้ายขวาซ้ายคือตรงข้ามใช่ไหมนักเรียนนึกออกใช่ไหมความหมายเหมือนกันคือซ้ายซ้ายขวาขวาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตรงข้ามคือไม่ซ้ายก็ขวาคนละขั้วเลยทันนะครับ เราวิเคราะห์โจทย์ปั๊บกลางวันคู่กับความสว่างมันเป็นความหมายเหมือนกันแสดงว่ากลางคืนใช่ไหมนักเรียนก็ต้องเลือกอะไรครับกลางคืนก็ควรคู่กับความมืดครับ คำตอบก็จะตอบข้อนี้เพราะอะไรกลางคืนไม่มีดวงอาทิตย์ครับมันมีแค่ดวงจันทร์ดวงจันทร์แสงสว่างไม่ได้มากพอครับดวงจันทร์คู่ความมืด มืดสว่างนั่นเองครับเนี่ยก็คือกลางวันคู่กับความสว่างกลางคืนก็คู่ความมืดนักเรียนจะเห็นไหมครับมันสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ สว่างซ้ำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า มันต้องเป็นความหมายไปในทางเดียวกันกลางคืนความหมายเหมือนกันก็คือมืดใช่ไหมครับสว่างกาไม่ได้ ร้ายไม่เกี่ยวเนาะร้ายมันน่าจะตรงข้ามกับดีใช่ไหมครับ ประมาณนี้หรือร้ายก็ต้องคู่กับความชั่วถ้าเป็นความหมายเหมือนกันครูวิเคราะห์อย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับนักเรียน ดำดำไม่ใช่เพราะว่าดำเป็นสี ไม่เกี่ยวกับสี คู่นี้คือคู่ของ ไปในทางเดียวกันกลางวันก็คือเทียบเท่าความสว่างกลางคืนก็เทียบเท่าความมืด มันเป็นความหมายในทิศทางเดียวกัน ก็คือข้อนี้ใช่ไหมครับ ความหมายเดียวกัน เป็นการเปรียบเทียบในลักษณะเดียวกันครับ เหมือนกัน ทิศทางเดียวกัน ก็คือเปรียบเทียบกลางวันว่าเป็นความสว่างกลางคืนเราก็จะเปรียบเทียบเป็นความมืดครับ ส่วนข้ออื่นก็จะกาไม่ได้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนเนาะ ดำเป็นสีสว่างซ้ำไม่ได้ใช่ไหมครับส่วนร้ายเพราะว่าสว่างไม่ใช่ความมืดสว่างก็คือกลางวันเนาะ ต่อมาร้ายก็ไม่เกี่ยว ต่อมาดูต่อครับข้อนี้เหมือนกัน คราวนี้นักเรียนสังเกตครับคุณอันนี้ครูใบใช่ไหมครับนักเรียนเห็นเนาะครูใบตรงนี้ แต่เวลาสอบจะไม่มีตรงนี้นะครับบอกนักเรียนก่อนมันจะไม่มีตรงนี้ แต่เราแค่รู้ไว้ครับ เพราะว่าเวลาสอบจริงเรารู้ว่าโจทย์มันเป็นลักษณะใดก็จะทำได้เหมือนข้อนี้ครับเรียน เขาเปรียบเทียบว่าสีดำเสมือนความชั่วครับแน่นอนครับดำคือด้าน dark side ใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนก็พอเดาได้ว่าอ๋อมันเป็นความหมายที่คู่เหมือนกัน ดังนั้น choice ก็ต้องเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกัน อย่างนี้ครูสอนนี้ชัดเจนนะ นักเรียนก็เลือกครับเขาบอกว่าดำคู่กับความชั่ว นักเรียนก็ต้องเลือกใช่ไหมครับ ขาว คู่กับความสกปรกใช่ไหมครับขาวน่าใช่ใช่ไหม แต่ขาว กับความสกปรกมันตรงอะไรครับมันตรงข้ามนะ ขาวควรจะคู่กับความสะอาดใช่ไหมครับดูดีๆนะเนี่ยขาวควรจะคู่กับความสะอาดครูอยากวิเคราะห์โจทย์ให้ฟัง ดังนั้นข้อ3มีโอกาสถูกเพราะว่าเป็นไปในทางเดียวกัน ใช่ไหมครับส่วน สีขาวเป็นความชั่วอันนี้ไม่ใช่ตรงข้าม มันตรงข้ามครูสอนนี้ชัดเจนนะครับวิธีการมอง เพราะว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะของข้อสอบเหมือนกันนักเรียนต้องเลือกที่เหมือนกันเห็นไหมครับ เหมือนกันที่เหมือนกันก็คือสีขาวหมายถึงความดีหรือสีขาวหมายถึงความสะอาดก็คือไปในทางเดียวกันใช่ไหมครับแล้วนักเรียนถามครูว่าครูจะเลือกอะไรนักเรียนก็ต้องเลือกให้มันสัมพันธ์กับบริบทด้วยใช่ไหมครับสมมุติ นักเรียนเห็นดำชั่วแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมครับนักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์ ตรงนี้นะตรงนี้นะเอาใหม่ครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีขาว เพราะว่าครูไฮไลท์ มันก็เหมือนกับว่าในมุมกว้างมองในมุมกว้างนะก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับต่อมาความชั่วแน่นอนครับขาวมันก็ควรคู่กับความดี เพื่อให้เป็นความดีความชั่วเป็นในบริบทที่คล้องจองกัน เห็นไหมครับนักเรียน จริงๆอุปมาอุปไมยอ่ะนอกจากมันสัมพันธ์ ในตัวเองมันยังสัมพันธ์กันในตรงที่อื่นด้วยตัวเองคืออะไรเนี่ยดูครูนะอยากให้เรียนเข้าใจตัวเองคือสัมพันธ์ง่ายๆตรงนี้ครับ ตัวเอง ก็คือดำคู่กับชั่วใช่ไหมครับ แล้วก็ ขาวก็จะคู่กับความดี เนี่ยสัมพันธ์ในตัวเองแล้วสัมพันธ์แบบ มุมกว้างคืออะไรก็เนี่ยครับ สีดำมันก็จะ มาสีขาวก็คือเทียบสี ความเทียบความดีความชั่วก็จะเทียบความดีความชั่วเทียบแบบเนี้ย เห็นไหมครับด้านหน้าจะเป็นสีขาวสีดำด้านหลังก็จะเป็นความชั่วความดี มันจะสอดคล้องกันทั้งหมดเลยนักเรียนทำโจทย์บ่อยๆก็จะวิเคราะห์ได้ พยายามติดตามครูสอนให้ครบเนาะนักเรียนเดี๋ยวครูจะเอาตะลุยโจทย์ ไปหยิบข้อสอบกพทั้งหมดเลยเท่าที่มีนะเดี๋ยวจะมาตะลุยโจทย์ อุปมาอุปไมยกัน สนุกสนุกกันครับ เรา ใครยังไม่ผ่านกพในรอบ e-exam เนาะเราจะไปฟาดคะแนนในรอบ paper กันครับ โอเคนะครับ สีดำกับความชั่ว สีขาวกับความดี มันเป็นลักษณะที่เหมือนกัน แล้วมีความสัมพันธ์มากสุดคือ สีขาวคู่กับความดี ครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ความสะอาดก็เกือบใช่แต่มันไม่สัมพันธ์มากใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์ยัง ไม่ใกล้เท่าสีขาวกับความดี เพราะอ้างอิงจากบริบทที่โจทย์ครับ บริบทที่โจทย์สีดำสนับสนุนความชั่ว ดังนั้นสีขาวก็จะสนับสนุนความดี ได้นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นักเรียนดูครับ ข้อสอบเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน เห็นไหม กลางวันอะไรไม่รู้ ด้านหลัง แล้ว อะไรไม่รู้ ด้านหน้า แล้วเป็นมืดเห็นไหม จริงๆนักเรียนต้องทราบว่า question mark เนี่ยเขาจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้ เราต้องทำได้ทั้งนั้นแหละ แต่จริงอะลักษณะที่ 5 เนี่ยแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยไม่ค่อยมีหรอกเนี่ย แต่ครูอยากให้เห็นว่ามันมีได้โอเคนะครับ นักเรียนจะเลือกอะไรดีใช่ไหมครับ ก็ต้องช้าๆใจเย็นๆจำไว้ครับขีด2ขีดเนี้ยอยากให้เรียนเข้าใจชัดเจน ขีด2ขีดเนี้ยเป็นตัวแบ่งครับ แค่นี้เองครับ แบ่งความสัมพันธ์ไง กลางวันคู่กับอะไรดีนะ แล้วก็มืดใช่ไหมครับ มืดคู่กับอะไรดีนะ นักเรียนก็มาเลือกครับ ถ้านักเรียนเลือกดีๆ กลางวันมันน่าจะคู่กับอะไรดีครับ กลางคืนหรือเปล่า ใช่ครับ กลางวันคู่กับกลางคืน ใช่ไหม ถ้าเรามองบริบทจากโจทย์ นักเรียนก็ลองเติมครับ ข้อนี้จะเหมือนลองเติม ถ้านักเรียนเติมครับ กลางวันน่าจะคู่กับกลางคืน เติมเล่นๆ กลางคืนมี2ข้อ ตัวนี้นะ เติมเล่นๆว่ากลางคืน กลางวันคู่กับกลางคืน นักเรียนก็เดาว่า อ๋อ กลางวันคู่กับกลางคืน มันแสดงว่าเป็นความหมายที่เรียกว่าความหมายตรงข้าม เราก็ลองหาต่อซิว่ามันใช่หรือเปล่า กลางวันคู่กับกลางคืน ดังนั้น ความสว่างก็จะคู่กับความมืด สว่างก็คู่กับความมืด อ้าว มันคล้องจองกันครับ มันใช่เลย มันเป็นลักษณะความหมายที่ตรงข้าม ชัดเจนไหมครับเนี่ย หรือครูมาเขียนให้เรียนเห็นตรงนี้ครับ เรียนจะมองเห็นมากขึ้น กลางวันใช่ไหมครับ มันก็จะคู่กับกลางคืน แบบนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือครูสแลชนะ สแลชมาเขียนข้างล่าง สว่างก็จะคู่กับมืด มันเป็นความหมายที่เรียกว่าอุปมาอุปไมยในลักษณะที่มันเป็นตรงข้าม แล้วเรียนจะเห็นภาพว่าเนี่ย มันสัมพันธ์เห็นไหมครับ เนี่ยตรงข้าม และเนี่ยก็ตรงข้าม นี่คือความสัมพันธ์ภายในตัวเองใช่ไหมครับดูความสัมพันธ์รอบนอกด้วยสวยงามเหมือนกันดูนะกลางวัน ก็คือความสว่างนั่นเองใช่ไหมครับพอมากลางคืน ก็คือความมืด คู่หน้าคู่หน้าคู่หลังคู่หลังมีความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย วันใดที่อุปมาอุปไมยมีความสัมพันธ์แบบนี้นี่คืออุปมาอุปไมยที่ถูกต้องนะ เราจะเห็นภาพบางอย่างเห็นไหมครับ อุปมาอุปไมยที่ถูกต้องคือในตัวเองก็คือกลางวันคู่กับกลางคืนความสว่างคู่กับความมืดนั่นมันคือตรงข้ามใช่ไหมครับจากนั้นนักเรียนมองความสัมพันธ์รอบนอกรอบนอกคือกลางวันไปหมายถึงความสว่างต่อมากลางคืนก็จะหมายถึงความมืดมันสอดคล้องกันไปหมดอะครับเนี่ยถ้าคนคิดข้อสอบอุปมาอุปไมยดีๆมันจะตรงกันหมดอะเนี่ยมองยังไงก็ได้หลายมุมก็คือยังไงก็ถูกขอแค่นักเรียนวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นอะไร ดังนั้นข้อนี้ตอบง่ายๆครับตอบว่า กลางคืนกับสว่างครับเพราะว่ากลางวันมันตรงข้ามกับ กลางคืนใช่ไหมครับ ใน question mark แรก แล้วด้านหน้าก็คือความสว่างมันก็จะคู่กับความมืดใช่ไหมครับ ชัดเจนเนาะ นักเรียนบอกทำไมกาข้อแรกไม่ได้ไม่เกี่ยวกับสี เห็นไหมครับ นักเรียนสังเกตคำว่ามืดครับมืดไม่ใช่สีเนาะก็จะไม่เกี่ยวกับสี ทำไมไม่ตอบขาวก็จะไม่เกี่ยวกับสีใช่ไหมครับ ชัดเจนนะต่อมาทำไมไม่ตอบข้อ4มองง่ายมากนี่เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นไปในทางเดียวกันหรือความหมายเหมือนกันไม่ใช่ทางตรงข้ามแต่โจทย์มันตรงข้ามดังนั้นช้อยต้องตรงข้ามด้วย ดังนั้นตัวเลือกที่สวยงามที่สุดคือข้อ2เป็นไงครับเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเนาะ คำตอบครับ ตามนี้เลยต่อมาครับ ครูสรุปครับเนี่ยอุปมาอุปไมยในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ในด้านความหมายเนี่ย มันจะเป็นง่ายครับมันเป็นค่อนข้างง่ายเลยแหละถึงง่ายที่สุดก็ได้ โดยนักเรียนจะใช้ความสัมพันธ์ของความหมายก็คือนักเรียนมองไปที่โจทย์แล้วดูซิมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตรงกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ตรงข้ามจากนั้นนักเรียนก็มาเลือกช้อยพิจารณาช้อยว่ามันเป็นความหมายเดียวกับโจทย์หรือเปล่า มันเป็นไปในทางเดียวกับโจทย์หรือเปล่าถ้าโจทย์เป็น ความหมายเหมือนช้อยก็ต้องเป็นความหมายเหมือนถ้าโจทย์เป็นความหมายต่างช้อยก็ต้องเป็นความหมายต่างถูกไหมครับ ไม่ใช่มันไม่ตรงกับโจทย์เลยความสัมพันธ์ที่โจทย์คือตัววิเคราะห์แล้วก็มาเลือกช้อยทันนะครับ นั่นคือวิธีการทำในลักษณะของความหมายอย่างอื่นก็เหมือนกันครับเนี่ยอุปมาอุปไมยช้อยต้องสัมพันธ์กับโจทย์ช้อยต้องเป็นลักษณะความสัมพันธ์เดียวกับโจทย์ทันไหมครับ ดังนั้นนักเรียนมองออกว่าอ๋อความหมายหลักๆมีความหมาย2แบบคือเหมือนกันเลยกับตรงข้ามกันไปเลยสุดขั้วแบบนี้นักเรียนก็จะ รู้และหาคำตอบได้แม่นยำมากขึ้นครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจครับในคลิปที่5ของอุปมาอุปไมยครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเนี่ยสวัสดีครับ